จูริ
เราเคยออกรายการกับผมด้วยใช่ไหมล่ะผมนะรักเขามากๆเลยนะแม่นะคนเนี้ย
อืม อ่าฮะ อ่าใช่ใช่ใช่ โอ้ ยอย่าพูดแบบนี้สิอืม
เป็นรุ่นน้องที่เหมือนอาจารย์เลยแหละ
อ๋อเหรอ
วันนี้พวกเรากับ จองจูรินะก็มาร่วมรายการกับเราด้วยนะนี่นะ
โอ้ อ๋อตายแล้ว อ๋อถ้าเป็นอย่างนี้ฉันเสียเปรียบแย่สิเนี่ย
เอาละวันนี้พวกหนุ่มสาว
แหมไม่หรอกค่ะ
อืมใช่
มีแต่คนฮอตๆมาร่วมรายการของเราต้องขอบคุณมากจริงๆนะครับขอบคุณที่มากันในวันนี้อาจจะรู้จักกันอยู่แล้วแต่ช่วยแนะนำตัวให้เรารู้จักกันด้วยนะครับทุกคน
ใช่ใช่ อืมค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
แนะนำตัวให้ผู้ชมรู้จักด้วย
<laughs>
เอาละครับ ช่วยแนะนำตัวกันหน่อยนะครับเอาเลยครับเชิญเลยครับเริ่มจากคนแรกครับ
ครับสวัสดีนะครับผมชื่อฮงจงยอนนะครับผมชอบอาหารจากไก่มากเลยปกติกิน KFC เกือบทุกวันผมจะตัดสินอย่างยุติธรรมเลยนะครับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับอาลา อูบินของเราเชิญ
ครับสวัสดีครับผมคิมอูบินครับ ก่อนอื่นเลยเท่าที่เห็นดูเนี่ยน่าจะอร่อยกว่าที่คิดนะครับผมคาดหวังว่าผมจะกินให้อร่อยครับ
<laughs> ต้องไม่อร่อยสิโดนแน่เอาละครับ
ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เอาล่ะดีมากดีมากดีมากเอาละครับต่อไปที่รักของผมจูริ
เอ๊ะ อ๋อสวัสดีค่ะ ฉันจังจูรินะคะเท่าที่ดูอาหารวันนี้ดูน่ากินมากเลยละค่ะ ถึงแม้ว่าอาหารจะไม่ค่อยอร่อยเลย แต่ว่าได้กินกับหนุ่มหล่อแบบเนี้ยแค่เห็นฉันก็กินหมดแล้วค่ะ
นึกแล้วเธอกินไม่เลือกหรอก
กินให้อร่อยเลยละค่ะ
เห็นผู้ชายไม่ได้เลยนะเอาว่าแต่รายการของเราพวกคุณได้ยินข่าวอะไรมาบ้างเหรอครับ
โอ้ค่ะได้ยินสิคะ
ได้ยินยังไงบ้างล่ะ
ก็แค่คนทำอาหารไม่เก่งสองคนมาแข่งทำอาหารกัน
โอ้ ย
ถูกไหมล่ะคะ
รู้ชัดเป๊ะเลยถูกต้องแหมโกหกบ้างอะไรบ้างก็ได้นะโอเคไม่รู้สึกเจ็บแล้วครับเพราะมันถูกต้องครับ
อ๋อ ไม่แล้วเหรอคะ ค่ะ แต่ว่าถึงยังไง3 อาทิตย์นี้ก็คงมีทักษะอาหารเพิ่มขึ้นบ้างละมั้งคะ
ครับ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 
ขึ้นบ้างละค่ะนิดหนึ่ง
วันนี้เรามั่นใจในคุณภาพมากๆครับกินข้าวมาหรือยังครับจงยอง
ยังครับก็กินข้าวเช้าแล้วก็ข้ามมาข้าวเย็นเลยนะครับ
ข้าวเย็นนะโอ้โห
ใช่ครับ
อาทิตย์ที่แล้วคุณคิมชังยอนนะครับเขาก็ไม่ได้กินข้าวกลางวันมานะครับพอได้กินนี่ไปก็รีบไปกินข้าวเย็นใหม่ทันทีเลยนะครับ อูบินครับชอบกินไก่หรือเปล่าครับ
ชอบมากเลยครับ
วันนี้จะได้กินไก่ที่มาจากโลกใหม่เป็นอาหารรสชาติใหม่ที่ไม่เคยลองแน่นอนนะครับเริ่มกินอาหารอย่างจริงใจขอให้สนุกกับการกินได้เลยนะครับทุกคนครับเชิญฮะเอาเลยครับกินได้เลยครับ
โอ้ค่ะ
แล้ววันนี้ก็มีคนหนึ่งที่ต้องยอมคบกับคุณจูริด้วยนะครับ
โอ้ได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 ้ฉันโอเคแน่นอนเลยนะจุดนี้
อ๋อ
แหมก็โอสิถามเขามา
<laughs> บรรยากาศดีมากเลยเหมือนกับนัดเดทเลยนะคะบรรยากาศดีสุดๆ
ตอนนี้คุณจอมีกำลังรอคอยอยู่ครับไม่มีอะไรแบบนั้นหรอกครับไม่ต้องตกใจครับ
<laughs> ไม่เป็นไรแล้วค่ะ
<laughs>
การต้อนรับอย่างอบอุ่น ระหว่าง
เป็นไงครับ
<laughs> จริงเหรอ
สีหน้าแห่งความสุข
คือว่าทั้งกลิ่นทั้งรสนี่มันไม่ใช่เลยอะ
จงยอนที่ชิมซุปเข้าไปแค่คำเดียวเพียงแค่นั้นเขาก็หยุดนิ่งราวโดนสาปเป็นเวลานานเลยทีเดียว
<laughs> นิ่งนิ่งเลย
นี่แขกรับเชิญไม่พูดอะไรกันเลยสักนิดเดียวนะคะ
กินน้ำซุปเข้าไปแค่คำเดียว รอยยิ้มของอูบินก็หายไปทันที หนุ่มหล่อที่ชิมซุปของเจ้าแม่อกจองหน้าถึงกับเบี้ยวเลยทีเดียวละครับ
สีหน้าบ่งบอกทุกอย่างแล้วนะครับเนี่ยตอนเนี้ย
<laughs> ตายแล้ว
คือรักษามารยาท
ก็เป็นการรวมตัวของโลกเก่ากับโลกใหม่อะเนอะโลกใหม่มันก็จะแบบว่า
ครับ แล้วก็กินเสร็จไปโลกหน้าเลย
อืม น่าสัมผัสซะงั้น
เงี้ย
ของใคร
ครับเราคือรายการทำอาหารอย่างแน่นอนเลยนะครับจริงๆ
โจ๊กโจ๊กแล้วฉันว่าโจ๊กโอเคนะ
เหรอ
อืม
แต่ว่า ซุปแบบนี้เพิ่งเคยกินอะ กลิ่นก็เพิ่งเคยได้กลิ่นแบบนี้ด้วยอะ
ครับตอนนี้เริ่มฉีกเนื้อไก่แล้วครับตอนนี้โอ้โหตั้งใจทำมากเลยนะครับนั่นน่ะโอ้ย
ผมช่วย
โอ้
คงทำจากยางแล้วมั้งครับเหนียวขนาดนั้นน่ะโอ้ยตายแล้ว
โอ้ ย โอ้ยฉันทนดูไม่ได้แล้ว
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
โอ้ยมันเหนียวแบบนี้
ชำแหละชำแหละ
โอ้ตายตาย จะเป็นการกินที่อร่อยได้ยังไงคะน่ะ
มีเลื่อยไหม
มันยังไม่สุกเลยนะครับเนี่ย
ฮะ โอ้หน้าตาแต่ละคน
ขอเลื่อยดีกว่าเฮ้ย
เป็นร้านอาหารแบบพิเศษนะครับเนี่ย
ข้างในมันยังแดงอยู่เลยอะ
ว้า
โอ้ยมันเป็นร้านอาหารพิเศษไงเล่ามีเดียมสำหรับทุกคน
ถ้าเป็นสเต็กก็กินมีเดียมได้นี่คะ
ยังไง
อ่า
ความเจ็บปวดของน่องไก่ที่เคี้ยวไม่ออก จูริใช้เวลาหลายวิในการกัดน่องไก่ ในที่สุดก็กินเข้าไปได้แล้ว ส่วนรสชาติจะเป็นอย่างไร
คือนี่มันไม่ใช่แค่ต้มนะคะ มันอาจจะถูกต้มมามากเกินไปหน่อยนะคะแต่ว่ามันเกินเกินนี่มันไม่ใช่รสของซัมเยทังแล้ว
แต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอาหารสำหรับสุขภาพนะครับมีเครื่องปรุงอะไรเยอะดีแล้วก็มีของเต็มไปหมดเลย
เว่นเวอร์นะเนี่ยเราดีว่าหล่อให้อภัย
ใช่ครับรู้สึกว่ามันเพื่อสุขภาพมากๆเลยนะครับ
แต่ว่าเราต้องกินข้างในท้องสักหน่อยนะคะข้าวข้างในอ่ะ อืม ก้อย
ยังไงฮะยังไง
ข้าวนี่ก็ไม่สุกอ่ะ
อ๋อครับ
ก็ข้าวดิบไง
ใช่เลย ครับ
ไม่สุกใช่ไหม มันอยู่แยกจากกันเนี่ยมันไม่สุกเลยสักนิดดูสิดู นี่ดูสิลองกินดู
แย่ละ
ยิ่งกินมากขึ้นเท่าไหร่ก็เริ่มเห็นว่าเจ้าแม่อกจองไม่ค่อยสบายใจมากขึ้นเท่านั้น
อืม
พอเห็นปากตัวเองแล้วมันตลกมากเลย กินเข้าไปแล้วก็มันไม่เข้าปากเลย
ประสบการณ์ครั้งแรกใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
โอ้
เจ๋งใช่ไหมล่ะแบบนี้ นี่แหละ รายการทำอาหารของจริง เป็นไงสุดยอดไหมรายการนี้
เครื่องจับตกแต่งก็สวยมากนะ
ครับ
มีข้าวด้วยแล้วก็มีเกาลัดอีกด้วย
อืม อืมค่ะ
อร่อยดีนะเนี่ย
หุงข้าวได้พอดีเลยอ่ะ อร่อยอร่อยตรงนี้
แต่ว่ามันเผ็ดอะเผ็ดมากเลยครับ
แต่ว่าฉันชอบกินเผ็ดๆนะกินไม่ได้เหรอคะ
อ๋อผมก็ชอบเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
บ่นไปงั้นนะ
แต่ว่าวันนี้ไก่สุกพอดีเลยนะถ้างั้นก็คงจะคว้าชัยชนะแล้วล่ะ
อ๋อใช่
อร่อยไหม
อืม
ดีครับอร่อยครับ
อร่อยใช่ไหมล่ะ
ครับ สุกพอดีเลยครับ
ครับปกติต้องพูดว่าอร่อยใช่ไหมล่ะแต่กลายเป็นสุกแทนไง
พอได้ลองลิ้มไปคำสองคำสีหน้าก็เริ่มสงบไม่ลงกันแล้ว สีหน้าที่ไม่บิดเบี้ยวแต่ความรู้สึกที่แท้จริงของรายการอาหารเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
ครับนี่แหละคือรายการอาหารของเราแหละนี่แหละครับรายการของเรา
อืมใช่ค่ะครบทุกรสเลยเนอะ
ใช่แซบแซบเวอร์เลย
อืม อืม
อืม อืม อืม อืมอันนี้สุกดีแล้ว
<laughs>
พอเครื่องเสร็จแล้วก็กินไก่หมดแล้วก็อยากจะคลุกข้าวกินจังเลย
อืม
คิดว่าแบบนั้นฉันว่ามันก็โอเคนะ
โอ
อ้ร่อยดี
อือฮะ
ที่ชินซาดงมีร้านแกงไก่เผ็ดอร่อยๆอยู่นะครับไปด้วยกันมา
<laughs>
ลองดู
แต่นี่คือรสชาติแท้จริงนะต้นฉบับเลยนะ
อืม
แต่ว่าแกงไก่เผ็ดเนี่ยอยากกินไปเรื่อยๆเลยครับ
อืม อืม
อร่อยมาก
แต่ฉันคิดว่าเจนนี่เนี่ยทำยากซะยิ่งกว่าซัมเยทังอีกนะคะ ส่วนนี่น่ะแค่ใส่ไก่ดีๆต้มก็พอแล้วล่ะแค่เราเอาไอ้เนี่ยจิ้มเกลือกินก็จบแล้ว
ถ้างั้นอันนี้ไม่ใช่ไก่ที่ดีเหรอครับ
เป็นไงล่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
มันไม่ใช่ไก่มันไม่ดีหรอกนะมันเป็นเมนูที่ทำง่ายเกินแต่ว่าซัมเยทังเนี่ยทำง่ายกว่าอีกอ่ะ
ถูกปะล่ะ
ทำเป็นทั้งสองอย่างเลยไหมครับ
โอ้แน่นอนค่ะจะทำให้ไหมคะคราวหลังมาที่บ้านสิแล้วฉันจะทำให้กิน
อืม
ไม่ยอมหลวมตัว
ระวังคำพูดบ้างออกอากาศนะ แหม <laughs> ประสบการณ์ใหม่เลยสิท่าเขาบอก
โอ้แน่นอน
อ๋อครับ
<laughs>
ตอนนี้ก็ถึงเวลาการเลือกอาหารที่ชอบกันแล้วล่ะครับ ตอนแรกที่ได้กินซัมเยทังเนี่ย ผมคิดว่ามันคงจะต้องเลือกได้ยากมากแล้วแน่นอนเลยนะครับผมมั่นใจว่าแบบนั้นน่ะแต่ว่าพอได้ลอง กิน แกงไก่เผ็ด จานนี้ของคุณฮาฮาแล้วเนี่ยรสชาติมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ แล้วก็สุกดีด้วยอะ
<laughs> เออ ก่อนอื่นเลยเนี่ยพอออกมาแล้วอาหารที่เจ้าแม่อกจองและพี่ฮาฮาทำก็ไม่ค่อยมีใครกินเข้าไปได้หรอกนะครับแต่ว่าก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับ
โอ้ยพูดดีพูดดีพูดดี
<laughs> แต่ว่ายังไงก็ต้องให้คะแนนแล้วครับ ส่วนผลคะแนนจะออกเป็นยังไงก็ต้องรอดูนะครับ
จริงๆ แล้วตอนนี้ฉันได้อยู่คนเดียวมาตลอด7 ปีแล้วล่ะค่ะ ฉันก็เลยคิดถึงข้าวที่แม่ฉันทำอยู่เหมือนกันนะคะ แต่พอวันนี้ถูกเชิญมา ฉันก็ถูกคาดหวังมากเลยนะคะ ว่าจะได้กินรสมือแม่อะไรอย่างเงี้ยแทนที่จะพูดว่าอาหารจานไหนมันอร่อยกว่ากันกันแน่ ต้องมาดูว่าอันไหนมันสุกหรือไม่สุก
สุดท้ายแล้วอูบินกับจูริจะเลือกใครกันนะ
ผมเลือก
ฉันเลือก
แกงไก่เผ็ดครับ
แกงไก่เผ็ดค่ะ
เย้โอ้มันถูกหวยเลย
อ๋อ โอ้ตาย
โอ้ยโอ้ยขึ้นชิก้มาก่อนทีเพื่อนรักโอ้ชนะแล้ว
โอ โอ้
อ๋อ
อันนี้
อ่า
น้ำตาไหล
คุณแม่ทำงั้นเหรอคะเนี่ย
ค่ะฉันทำเองแหละค่ะ
อ๋อ คุณชิกเอ้ย
ฉันคาดหวังกับมันไว้มากเลยนะคะอันที่จริงนะคะฉันเริ่มง่ายไปหน่อยนะคะฉันอยากเห็นอะไรแบบนี้บ้างนะคะเป็นอะไรที่ฉันอยากเห็นจริงๆนะคะ
สุดยอดเลย ชนะแล้วชนะแล้ว
ฉันเตรียมดอกไม้มาให้ด้วยแหละค่ะ
คุณจองมินแล้วครับคุณจองมิน
คุณแม่เตรียมเอาไว้นะคะ
อะไรนะให้เราเหรอ
ใช่แล้วค่ะฉันน่ะวันนี้ไปที่ฟาร์มมาด้วยนะคะแล้วก็จับไก่ด้วยตัวเองค่ะอันเนี้ยต้องใช้เวลาชั่วโมงเดียวชั่วโมง20
โอ้ อุ้ย
นาทีนะคะแล้วก็ฉันก็เลยแต่หวังว่ามันจะทันเวลานะคะเพื่อจะให้มันมีความหมายฉันก็เลยต้องเตรียมดอกไม้มาด้วยนะคะฉันว่าฉันคาดหวังเอาไว้แบบนั้นนะคะโอ้ตายแล้ว
เออ อืม เออ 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 ยังมีดอกไม้ด้วยโอ้ย
คุณแม่คะ
แต่ว่าทำไมคะ
โอ้ย
ใช้ดอกไม้ทำอาหารให้เรากินมากกว่านะ
เยอะ
ใช่ค่ะ
คะ
เออ
โอ๊ย
จองจูรี่ตายแน่ค่ะ
โอ้
นี่แหม
ลูกที่น่ารำคาญสินะเนี่ยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เป็นลูกที่น่ารำคาญมากๆเลย
เพราะฉะนั้น ค่ะใช่ค่ะฉันก็เลยเอาดอกไม้มาให้ค่ะแล้วก็จะ
เออ เออ
ถอดหมวกออกก่อนสิคะถอดหมวกค่ะหมวกบนหัวนะถอดออกก่อน
อ๋อครับครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณนะ ครับ
ไม่มีเพลงหน่อยละคะเพลงประกอบนะคะ
เอาไม่มีเพลงอ่ะเพลงขอเพลง
ค่ะพิธีมอบมาสวยงามมากลูกยินดีด้วยนะ
เออ ขอบคุณนะครับ
รักเด็กนะลูกนะรักเด็ก
เออฮะเออฮะ รักเด็กฮะ
อ่า
เออ
ต่อไปเป็นคืนชิกจ้ะ
ครับ
มานี่ลูกมานี่มา
ฉันได้สวมแบบนี้ตอนประถมนะจำได้
<laughs>
มานี่มาก้มหัวมา
ถ้าตอนได้รับคำชมก็ได้ใส่ดอกไม้แบบนี้ไว้บนหัวแล้วล่ะ
ต่อไปจองมินจ้ะจองมิน
ฮะ
ฉันทำไมคะทำไม
เอาทำไมด้วยโดนด้วยเหรอ
ทำนะครับ เดี๋ยวปะไฟเออ
อ๋อ
เออใส่นี่ก็จบแล้วนะโอเคจบแล้วอ้าว
ค่ะค่ะ
โอเคจบขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากจริงนะครับมาร่วมรายการกับเรานะครับง่ายใช่ไหมครับฮะถึงจะ
เออ เอาจบแล้วเหรอ
อ๋อ
กินของในนี้ยากสักหน่อยนึงก็เถอะ
อันนี้มันจบแล้วเหรอเนี่ย
ใช่จบแล้วครับขอบคุณมากนะมันจบแล้วจบแล้ว
โอ้ ถึงเวลาไล่กลับทำไมเวลาผ่านไปเร็วแบบนี้เชิญฉันมาแบบนี้ใหม่ได้ไหม
อื ม ได้ครับต่อไปผมจะเชิญแขก
โอ้
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ทุกคนมาจัดปาร์ตี้ด้วยกันเลยนะครับดีหรือเปล่า
แต่ว่าเอาไว้ตอนที่ทักษะอาหารดีขึ้นแล้วนะคะค่อยเชิญ
แน่นอนแน่นอนแน่นอนอันนั้นแน่นอนแน่นอน
ของพวกเราก็คือตอน3ใช่ไหมครับเนี่ย
อ๋อครับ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 
เชิญผมมาสักเทปที่ 30ก็ได้นะครับ
ครับ อ๋อ เอ
คงจะเจ๋งขึ้นเยอะเลยนะ
อดีเลยครับดีเลยครับดีเลยครับ
อืมใช่
ไว้ต่อไปถ้าทักษะทำอาหารเราดีขึ้นเมื่อไหร่ไว้ผมจะเชิญมาออกรายการใหม่นะครับโอเคนะครับขอบคุณมากนะ
ขอบคุณครับ
ครับ
อูบิน
ขอบคุณนะครับ
ครับผม
อาจงยอนด้วยนะขอบคุณนะยูริเรียบร้อยคุณชิก
เออค่ะ
โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
คุณชิก เราทำสำเร็จแล้วคุณชิกสำเร็จแล้วคุณชิกขอบคุณมากแล้วขอบคุณมากโอ้
จริงๆเลยค่ะ
คุณชิกเอ้ยสำเร็จแล้วคุณชิก ขอบคุณมากนะขอบคุณมากเลยจองมินจองมินด้วยจองมิน
ในที่สุด
อืม
ขอบคุณมากสาม
จริงเลย
ชนะสักทีนะ
คนนี้
พี่
ขอบคุณ
ลูกนะ
เนี่ยโถเอ้ย
มากนะครับขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณนะครับ
มามากอดกันกอดกันเก่งมากลูกเก่งมาก
ปลื้มปิ่ม
ในที่สุด55ก็สามารถถอดความพ่ายแพ้ออกไปได้แล้วได้รับชัยชนะเป็นครั้งแรกในที่สุด
โชคดีที่มีอาหารสุกแล้วผมก็เลยสบายใจขึ้นนะครับก็อร่อยดีนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงๆครับ
ขอบคุณครับ หิวแล้วอ่ะ
ดูเป็นรายการที่แปลกใหม่ดีนะคะ พี่ฮากำลังจะแต่งงานแล้วใช่ไหมล่ะคะ พี่ยอคงจะทำอาหารเก่งใช่ไหมล่ะ
เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากครับ แค่ทำตามสูตรที่มีไปเป๊ะๆแค่นั้นเองนะครับ ก็เลยทำให้เราชนะหรือเปล่านะ ผมคิดอยู่นะครับ อาทิตย์หน้านะ
อืม
เราก็จะทำอาหารพื้นฐานที่เรียบง่ายให้ทุกคนกินนะครับ รู้สึกดีมากเลยนะ วันนี้ฮะ
อ่าเยี่ยม
เรียบร้อย
เจ้าแม่อกจองที่เศร้าสร้อย เพิ่งเคยเจอความพ่ายแพ้ให้กับลูกตัวเองครั้งแรก
เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูล